ตัดต่อค่ะ แต่สุดท้ายเขาอะก็เป็นคนที่แบบเหมือนขวนขวายและตั้งใจดูเองอย่างพี่การเขาก็จะพยายามดูคลิปเยอะ
อืม
เพื่อหา reference ในการถ่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างแต่จริงๆสคริปต์แบบพี่การเขียนเองแต่อย่างวันนี้ที่บอกว่า
อืม
brief คือบางทีมายอาจจะ brief ในเรื่องขององค์ความรู้อย่างวันนี้เรามางานแล้วด้วย product อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมายเหมือนพอเราได้มีโอกาสเรียนทางด้านนี้มาเราก็จะแบบพอมีความรู้ก็แบบพี่การbrief ในเรื่องของคำศัพท์ทางการแพทย์นิดๆหน่อยๆเนอะ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วพี่การเป็นไงครับคล่องแคล่วจังเลยอ่ะเออ
คล่องไหมคะ
ดีไหมดีไหม
เอาดี
โอ้
ผมเปลี่ยนไปเยอะไหม
เอา
เปลี่ยนไปเยอะขายของ
คิด
<laughs>
เก่งขายของเก่ง
เราคิดไหมว่าเราจะได้เป็น TikToker ท่านหนึ่ง
ใช่
ก็ไม่เคยคิดเลยครับแต่ว่าก็เนี่ยครับได้รับการชวนแล้วก็มันก็สนุกดีมันมี feedback ที่ดี มีพลังออนไลน์มาให้กำลังใจมาสนับสนุนแล้วมันก็รู้สึกว่าอยากจะกราบขอบพระคุณทุกทุกคนจริงๆเพราะว่าที่ทำได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าได้แรงเชียร์ได้กำลังใจจากทุกคนด้วยใช่ครับ
อืม
ถามตรงๆคือตั้งแต่อะคือเป็นครั้งนี้ที่พูดเยอะที่สุดหรือเปล่าหมายถึงอะ
ค่ะตั้งแต่
ตั้งแต่รู้จักกันมาหรือว่าอย่างเงี้ยตั้งแต่
กำ
<laughs>
เออ
เนิดเกิดขึ้นมา
ตั้งแต่เกิดมาเลย
เออ จริงๆเคยถามเลยว่า
นี่รู้จักกันหลายปีนะรู้จักกัน
เออก็เลยถามว่าเป็นการพูดเยอะที่สุดในชีวิต
จริง
เหรอ
หรือเปล่าสำหรับเราอะ
อ่ะก็ใช่ครับก็พูดเยอะขึ้นเยอะใช่ใช่
อ่ะเจเขาปลดล็อกยังไงกับชีวิตเรายังไงบ้างหมายถึงในเรื่องการพูดในการ
ก็ดีครับเพราะเขาคอยสนับสนุนเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเขาก็คอยให้กำลังใจบางทีเรารู้มันไม่ดีแต่เขาก็ยังพยายามแบบพูดให้มันเฮ้ยดีไม่เป็นไรโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคล้ายๆแบบ ทำไปด้วย feedback ไปด้วยปรับปรุงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เจ๊ดุมาเจ๊ดุมา
ก็ไม่ก็โอเคไม่ค่อยครับเขา
ดูหน้าเขาด้วยดูหน้า
<laughs> แล้วแต่วัน
เออ อ่ะจริงๆจริงๆเรา
แล้วแต่วันค่ะ
แล้วแต่วัน
มีวิธีลูกศิษย์ถ้าไปเปรียบถึงเป็นลูกศิษย์เราสอนลูกศิษย์อย่างนี้ไงบ้างว่าถ้าเขาแบบไม่ได้ดั่งใจเรา
คือด้วยความอะต้องบอกว่าพี่การเป็นผู้ชายเนอะซึ่งส่วนใหญ่นิสัยผู้ชายเขาจะมีความเหมือนร้อนกว่าผู้หญิงด้วยค่ะอย่างมายจะเป็นคนเย็นแล้วบางทีเวลาเขาแบบโอเคมีอารมณ์ขึ้นหรือว่าเขาแบบพอเวลาเขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานแล้วมันเป็นไม่ได้ดั่งใจมายก็จะแบบเอ้ยพี่ใจเย็นๆค่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองก็เลยพยายามเอาพลังดีๆอะค่ะไป
หงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะ
support เขาแล้วเขาก็จะเย็นลงนะคะแล้วพอเหมือนเราผ่านระยะเวลาไปแป๊บนึงเขาก็จะกลับมาโฟกัสงานได้โดยที่เราไม่ต้องทำให้อารมณ์มาทำให้แบบหัวเสียไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรารู้ไหมว่าถ้าเขาหงุดหงิดขึ้นมาหรือว่าถ้าเขาแบบว่าไม่เขาจะมียังไง
พอรู้ค่ะก็พอจะจับทางได้มันก็จะนิ่งๆก่อนคือไมค์ก็จะไม่เอาความร้อนไปสู้เพราะว่ารู้ว่าถ้าสู้เราจะสู้ไม่ไหว
<laughs> อ่ะเหรอเรามีวิธีไหมที่แบบว่าเออให้พี่การ
ลาย ตามดาว
เย็นลง
<laughs> เงียบเนอะเงียบเงียบนิ่งๆแยกย้ายเนอะ <laughs> ไม่หรอกแต่ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะหลังๆ
เออแล้วมารู้สึกไงหลายคนบอกว่าพอพี่การมาคบกับเราแล้วพี่การเปลี่ยนไปจนทุกคนตกลงกันว่านี่เหรอสงกรานต์
ใช่
เอาขนาดนั้นเลย
จริงๆก็รู้สึกหมายว่าหมายแบบรู้สึกยินดีกับพี่การคือจริงๆอยากจะบอกอย่างที่บอกทุกคนว่าพี่การเป็นคนเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่เคยสัมผัสเขาแล้วหมายว่าอย่างทุกวันนี้เขามีความเป็นตัวเองมากขึ้นคือถ้าเกิดว่าใครสนิทกับพี่การหรือว่าเป็นคนรอบตัวจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมทุกคนเขาจะเป็นคนมีมุกและเป็นคนตลกซึ่งบางทีแบบเฮ้ยพี่
บอกมันฝึกมันฝึก
มุกฝืดๆนิดนึงค่ะแต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนแบบน่ารักกับทุกคนเลยเวลาไมค์พาไปเจอเพื่อนหรือว่าเจอคนรอบตัวทุกคนก็จะบอกเฮ้ยพี่สงกรานต์ไม่เป็นเหมือนที่ตอนแรกที่ทุกคนมองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยตัวเขาเองจริงๆเขาเป็นคน
อ่า เออ
ไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมอะเป็นคนแบบแต่อาจจะไม่ได้พูดเก่ เท่าเราอะไรอย่างงี้เนอะค่ะ
แต่มาเรียกว่าลุงมาสิลุง
<chuckles> พี่แจ๊ค
เขาเป็นเรื่องเจ๊กลับอ่ะนะ
เขาเรียกเจ๊หนูเขาเรียกเจ๊ก่อนค่ะไมค์ก็เลยโอเคเราจะเรียกว่าอะไรดีอะไรเงี้ยแบบในวัยที่แซวได้จะเรียกพี่ชายก็ไม่น่านะเนอะก็เลยแซวๆเขากลับไปค่ะว่าลุง
อ่า แต่ไม่ได้เรียกที่รักเรียกที่รักยัง
<chuckles>
ไม่ค่อยมียังค่ะ
เอ อจริงๆสงกรานต์พอเราพูดเก่งอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเราไม่เป็นตัวเองแต่ทั้งที่พอพูดมาหลายคนรู้สึกก็เนี่ยก็คือสงกรานต์เรารู้สึกยังไงกับคำนี้
ก็ดีครับก็สมมุติว่าถ้าเราทำแล้วมันมีคนแบบ เขาฮาเขา happy ยิ้มไปกับเราเราก็รู้สึก
ยิ้มไปกับเรา เออ
ว่ามาถูกทางแล้ว
อ่าตอนนี้คุณป่าเข้าใจยังว่า
<laughs>
นี่คือลูกเราจริงๆ
ไม่เขายังแบบเอ๊ะ ใครเขียนสคริปต์ให้มายเขียนให้เปล่าเขายังคิดอย่างนี้อยู่เลย
เออ เออเออ มาดีใจไหมว่าที่เราเอาตัวตนของพี่สงกรานต์ที่เหมือนว่ามุมเนี้ยคนไม่เคยเห็นแล้วได้เห็นแล้วพอเห็นปุ๊บแล้วยิ้มไปด้วยเลยอ่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจกับพี่กานต์ด้วยไม่เห็นพี่กานต์เขามายรู้สึกว่าพอเขาอะได้รับพลังเขาตั้งใจตอบทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะคือใน TikTok อะทุกคนบางคลิปเขาคนเมนต์แบบเป็นพันอะเขาตอบเขาพยายามตอบเกือบจริงๆทุกคนไปไล่ดูได้ทุกคลิปใช่เขาบอกว่าเราต้องตอบทุก
ตอนให้ตอบให้หมดเหรอ
เป็นแอดมินด้วยเหรอ
คน ตอบทุกคนที่ใครมาเม้นต์น่ะพิมพ์ตอบหมดเลยจนแบบ
เออเออ
ตอบทุกคนจริงๆคือเขาใส่ใจทุกคนมากๆด้วยค่ะ
อ่า อย่างนี้พอมาทำธุรกิจด้วยกันหลายคนบอกเป็นแฟนกันแล้วมันจะมีทะเลาะกันไหม
ก็ปกติอยู่แล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่
ปกติหมายถึงว่าทะเลาะปกติหรือว่า
ไม่หมายถึง
อ๋อเรื่องงาน
เวลาทำงานอะมันก็ต้องมี
<laughs>
อ่า
แบบอะไรที่ความเห็นไม่ตรงกันก็จะทะเลาะกันอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วเราทำกับแฟนทำกับเพื่อนหรือทำกับทีมงานมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้อง
ใครก็มี
ตรงกลางคือ
รู้ว่าอันนี้มันคือเรื่องของงานแล้วก็คือมันก็จบที่งานเท่านั้นเองใช่
มันจบมาพอเถียงกันเสร็จปุ๊บแล้วพอต้องขึ้นรถกลับด้วยกันหรือว่า น่าจะไม่จบดูหน้าไม้
จบจบจบอยู่ค่ะจบก็มีเพราะว่าเหมือนทำงานมันก็คือพี่กานต์เขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่มีความจริงจังและวางแผนคืออย่างมายบางทีมายจะเป็นคนทำเร็วคิดเร็วแล้วก็เร็วไปหมดเลยแล้วบางทีตอนแรกๆที่เขาเตือนเราก็จะมีแบบโมโหเนอะผู้หญิงแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังหนูก็เริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามแบบปรับจูนอะไรเงี้ยก็คือมันมีการ
จบ
discuss ที่เหมือนคุยถกเถียงกันแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าลุงเขาตามใจเรา
ตาม
ทำไมดูเลิกลักแล้วตามใจไหมจริงๆเราตามใจเจ้ไหม
<chuckles> ตามใจไหม บ้างเนอะ
ก็บ้างครับแต่ก็ไม่ทุกเรื่องเพราะบางทีเราด้วยความที่เราน่าจะผ่านมาเยอะกว่า10
ไม่ทุกเรื่อง มีประสบ
กว่าปีอย่างเงี้ยบางเรื่องเราก็ เป็นแนะแนวแล้วกันไม่ได้สั่งการแนะแนวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ค่ะ
แต่เราดีใจมากพอคู่เราออกนำเสนอสู่สามสื่อมวลชนแล้วเขารู้สึกยิ้มไปกับเราแฟนคลับก็มาเมนว่าอยากเห็น moment ที่แบบว่าเวลาขายของแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจมันโล่งใจไหม
ก็ดีใจมากครับดีใจแล้วก็เดี๋ยววันที่4จะมีไลฟ์ใน
อาขาย
TikTok นะครับฝากไปให้กำลังใจด้วยครับครับ
ค่ะไลฟ์คู่ขายของค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เป็นตัวไงบ้าง
account ก่อนฝาก account ก่อน
Account
น่าจะไลฟ์ในช่อง มายค่ะ มาย
อ่า
_ณภศศิค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างครับ
หมายถึงว่าต้องไลฟ์อีกรอบนึง
ก็คือผมก็คงจะแบบ เขาเป็นหลักมากกว่าเพราะเขาเป็นดีเจกับเรื่องการคุยในการไลฟ์อะไรเงี้ยเขาพูดได้ประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงแบบ non-stop อะครับแล้วก็แบบว่า
อันนี้ชม
แต่เราก็ฟังไม่เบื่อใช่ไหม
ชมเพราะว่า
ก็แต่ก่อนตอน
<laughs>
อ่ะพูดเลยพูดเลย
ก่อน
ของการพูด
ก่อนจะไลฟ์ก็เขาจะพูดจนแบบแบบมึนเลยบางทีผมแบบ
เออ
จนตอนหลังพอมีไลฟ์นี่เหมือนเขามีที่ปลดปล่อยพลังเราก็รู้สึกอ๋อสบายใจขึ้น
ทำงาน
อ๋ออ๋อตรงนั้นเขาได้พลังเขาได้ลดลง
ใช่ครับเขามีที่แบบไปปลดปล่อยพลังของเขา
เออ อ่ะและการกลับมาไลฟ์ครั้งที่วันที่สี่เนี้ยเราเตรียมตัวไหมเพราะว่าเราจะหาช่องว่างช่องไฟตรงไหนเข้ามาเพราะครั้งที่เราเตรียมไว้เยอะแต่ว่าเราไม่มีช่องไฟ
เราไม่ได้
ครั้งนี้มีเตรียมยังไงบ้างช่องไฟ
มันไม่มีห้องไฟเลยจริงๆ
เออ
ก็เดี๋ยวคงมันต้องอันนี้สนิทกันแล้วแหละเดี๋ยวคงมีสกิดขอเข้าหน่อย
เออค่ะ
รอ มาถามถึงคลิปล่าสุดหน่อยที่แบบว่าไปเต้น รั่วๆนิดนึงอ๋อ
อ๋อที่เต้นรัวๆใช่ไหมคะ
เหตุเกิดจาก
ที่ เหตุเกิดจากเหตุจริงๆเนี่ยคือมายเคยพยายามอยากเต้นหลายมายเห็นหลายๆคนเต้นใน TikTok แล้วมันน่ารักอะพี่แจ็คมายก็พยายามแต่ว่าด้วยมายก็ไม่เข้าใจว่ามายอะจะเต้นไม่ค่อยตรงจังหวะค่ะแล้วก็แบบมันจะ
คอม
คอม
ค่อมๆนิดๆแล้วก็คืออย่างคลิปนั้นคือพี่การก็น่าจะออกมาจาก inner แหละตอนแรกที่นัดแนะกันก็เหมือนโอเคพี่นั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวหนูเต้นอะไรเงี้ยแล้วพี่แค่ทำหน้าเซ็งๆอยู่ดีก็คือนอกสคริปต์มาลากออกไปเลย
ลากออกไปเลย
สงสารคนดูสงสารคนดู
ค่ะ
จะได้เต้นจะได้ดูเต้นอีกไหมคะ
นี่มีแต่คนอยากให้พี่การเต้น
โอ้โหไม่ไหว
เต้นไม่ไหว
วันนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่
จริงๆทำได้ไหมถ้ามันต้องไปอยู่ในติ๊กโลก TikTok แล้วมันจะต้องแบบว่าเป็นตัวเองอย่างเงี้ย
ยากหนู
เต้นอ่ะขอเรื่องนึงเต้นไม่ไหว
หรือว่าจะขยับไปสักเดือนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมเหมือนตอนที่เราเป็นในนี่ TikToker
เหรอ ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้เอาได้
อ่ะ
ค่ะแต่ว่ารอดูวันที่10วัน
อ่ะสุดท้าย
วันที่สี่วันที่
ที่สี่เนาะ
สี่
อ่ะสุดท้ายฝาก
สี่ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรา
มาขายของเลยค่ะ
เชิญเลย
โอเคค่ะก็อย่างของมายนะคะเดี๋ยวเดือนนี้เมษาเดือนหน้านี้ค่ะก็จะเริ่มมีออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไลน์ของกันแดดนะคะชื่อแบรนด์ว่า Be Mine ค่ะก็เป็นกันแดดที่มั่นใจได้เลยคือมายก็พยายามแบบปรับสูตรด้วยตัวเองทดลองเองนะคะมีทั้งสูตรหน้าสูตรตัวแล้วก็ตัววิตามินค่ะยังไงก็ฝากแบรนด์ Be Mine ของมายด้วยนะคะ
คุณการฝากวันที่สี่
ครับส่วนผมก็ฝากนะครับวันที่4เราจะมีไลฟ์ใน TikTok นะครับก็ฝากแบรนด์โซชาด้วยนะครับก็เป็นชาลดบวมเป็นชาชะลอวัยที่พวกผมกินกันครับกินแล้วจะลีนเหมือนพวกผมนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้านะครับก็มีเป็นกาแฟตัวนี้ที่เราทำงานร่วมวิจัยแล้วก็เป็นแบบcertify
ค่ะ
โดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจะเปิดตัวเดือนหน้าชากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่มี antioxidant สูงมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงทานแล้วมันจะช่วยเราชะลอวัยแล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยครับครับ
ครับขอบคุณครับอินเสิร์ตครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครบไหมคะได้ค่ะ ได้ค่ะ